สวัสดีครับผมโดมปกรณ์ลำนะครับ ถ้าเกิดใครได้ติดตามช่อง YouTube ของผมเนี่ยคงเคยเห็นคลิปกินวิตามินของผมอย่างแน่นอนนะฮะ หลายคนอาจจะรู้ด้วยว่าผมเนี่ยศึกษาเรื่องของการกินวิตามินในเชิงลึกเลยมาหลายปีแล้ว จนได้มีโอกาสนะครับมาศึกษานี่ตัวนี้เลย BooM GlutaShots นะครับผมพอรู้เรื่องของรายละเอียดของสารสกัดต่างๆเนี่ยเรายิ่งรู้สึกมั่นใจ อันดับแรกเลยก็คือตัวกลูตาไทโอนนะครับที่ทาง BooM GlutaShots เขาใช้เนี่ยได้รับรางวัลครับ รางวัลการันตีจากงาน Seoul International ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ รวมถึงสารสกัดพรีเมียมอีก 20 กว่าชนิดนะครับ อันนี้เรียกว่าทำให้มันปังมาก ๆ รู้สึกได้ว่าทานแล้วเนี่ยเห็นผลตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผมมาก ๆ เลย ยิ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้ทั้งวิ่ง ทั้งออกไปปั่นจักรยาน แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟอีก กิจกรรม outdoor ตากแดดทั้งหมดอย่างเงี้ยคุณต้องมีตัวช่วย และที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบพวกเรามากๆก็คือเรื่อง